เขาจะอยู่ในนู้นนะครับ
เหรอ
เขาก็จะแต่ก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วไวมากเลย
เขาไม่ห่วงถ้ำเขาเหรอ
เขาไม่ห่วงเขาเขาทิ้งตัวลงมาเขา
เอาบ้านเขาอ่ะบ้านเขาเขาไม่ห่วงถ้ำเหรอ
แวบเข้าไปเลยอะไรเงี้ย
เป็นอย่างนี้แหละเป็นโพรงป่องเลย
เหรอ
หน้าย่นตัวเล็ก
ครับแต่ตอนตอนที่เขามาเขาจะไม่มาเป็นสายอย่างที่เขาออกนะครับเขาจะมาเป็นกลุ่มๆทางนี้กลุ่มนึงทางนี้กลุ่มนึง
<laughs> อ๋อมาเป็นกลุ่มๆ แต่ตอนออกคือออกพร้อมกัน
ครับ ครับเป็นสายเลยครับเป็น
อ๋อมาเป็นสายเลยตอนออกพร้อมกัน
เป็นเส้นเชือกเลยเป็นเส้นเชือกเลย
โอ
พัน
ครับ
้
หน้าหน้าย่นตัวเล็ก
ผม ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
เคยเห็นแต่ในวิดีโอเคยเห็นแต่ในแบบเขาถ่ายวิดีโอให้ดูแต่ตัวจริงผมยังไม่เคยเห็นเลย
นั่นแหละครับตามนั้นเลยตามเป็น ครับเป็นสายอย่างนั้นเลย
ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
ครับผม
ตัวจริงไม่เคย
ดูเองยังไม่
ลุงนัทแกเป็นจับให้เขาสักตัวทีนะ
<laughs> ตัวจริงไม่เคยเห็นว่าเป็นตัวยังไง
บางทีมันมามันก็ชนต้นไม้ร่วงเหมือนกัน
เหรอ
นะครับชนสายไฟแรงสูง
เขากินได้ไหม ค้างคาวเนี่ยเขากินกันไหม
ได้
อ๋อ
กินได้
คน
กินได้เหรอ
คนที่นี่เขาทอดกินอย่าง
กินได้แต่
เมื่อ
นี้เลย
เขาไม่กินแล้วเขา
ก่อนอะเขากินนะเดี๋ยวนี้
<laughs> แต่เขา
อนุรักษ์
ไม่กินแล้วค่ะ
อนุรักษ์มัน
แล้ว
เขากินได้เหรอค้างคาว
ได้ได้
ใช่
มันไม่มีพิษมีอะไรเหรอ
ไม่ไม่ครับเขาก็เอามาทอดมาทำ
แพงกว่าหมูอีกค่ะ
ลอกหนัง
เอาเหรอ
โลละสองร้อย
กิน
วาย
กว่า
ตายแล้ว
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นสัตว์สงวน
อันนี้เป็นสัตว์สงวน
อ๋อสัตว์สงวนแล้วกินไม่ได้
เองเขาไม่เห็นตัวเองเลยหายไปไหนนะ
กินได้อยู่แอบอยู่
อ๋อแอบกินได้อยู่ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนจำ
เห็นมีเมนูอะไรที่เขาบอกว่าเมนูอะไรเกี่ยวกับค้างคาวเอ้าเขากินค้างคาว
เออ มันมันเป็นน้ำพริก
เขากินด้วยเหรอค้างคาว
น้ำพริกขี้ค้างคาวมั้งครับ
เออเป็นยังไงอ่ะเอาขี้มาทำเหรอ
เออเขาก็ น้ำพริกเราธรรมดาแต่ก็ตั้งชื่อให้มันสะพ้ายไว้เฉยๆนะครับ
อ๋อแล้วใครจะกล้ากินไอ้ขี้ค้างคาว
เออมันมันเป็นน้ำพริกเราธรรมดามั้งครับมันจะมีมันจะมีเม็ดแตงที่เขาคั่วมัน
<laughs>
กินขี้ยังคาวว่างามเนี่ยเขาขน
จะหอมเนาะ เออ
อ๋อ
ต้นไม้ยังงามเลย
อ่า
ชื่อชื่อมันเฉยๆใช่ไหม
ครับครับผมชื่อมันเฉย
<laughs> ชื่อเฉยว่ามันเป็นขี้ค้างคาวใช่ไหม
อันนี้เป็นของกลุ่มโอท็อปนวัดวิถีเขานะครับกลุ่มท่องเที่ยวเขา
อ๋อ
เขาก็จะมีกลุ่มแม่บ้านของเขาเวลามีทัวร์มาลงอ่า
ดีดี
อะไรจ้า
สองบัสสามบัสอะไรเนี่ยเขาก็จะรับทำอาหารที่นี่เลย
โอ้ดีเนาะ
แล้วเขาก็จะมี
โฆษณาให้ด้วยนะ
เขาก็จะมีการต้อนรับเอาผู้สูงอายุมาลำมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะมีมีกลุ่มของเขา
อืม แล้วผู้สูงอายุมีรายได้ไหมหลับมีรายได้ไหมหรือหรือจิตอาสา
ก็มีครับ ก็ก็มีครับแต่ละครั้งละครั้งก็มีอย่างอย่างเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยเขาก็มีเป็นขวัญกำลังใจให้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาแล้วเนาะ
ครับ
หินสวยเนาะ
หินสวยครับ
หินสวยแต่มันมันมีร่วงบ้างไหมพี่ มีร่วงบ้างไหม
เออก้อนใหญ่ไม่ปรากฏว่าไม่ร่วงก้อนใหญ่นะครับ
เหรอ ผมเห็นมันหมุนจะร่วงลงมาอยู่เรื่อยเลย
แต่ก้อนเล็กๆเนี่ยสำหรับว่าบางทีก้อนที่มันขาดตอนจะเท่ากำปั้นเราอะไรเราเครือมันไปล้างเขาก็มีบ้าง
อ๋อมันก็มีร่วงบ้างเนาะเออเออ
เวลาลมพัดโยกอะครับเวลาลมพัดโยกก็ดึงอะไรเงี้ย
แต่น่าจะหลายปีแล้วเนาะ
ครับมันเป็นอ่า
หลายพันปีไหม
อ่าอันนี้สามร้อยหกสิบล้านปีครับ
โอ้
สามร้อยหกสิบล้านปี
ก่อนก่อนไดโนเสาร์อีกแล้วนี่
ครับผมอย่างต้นไม้ต้นเนี้ยเอ่อประมาณร้อยปี
เนี่ยเหรอ
ครับผม
กินได้ไหมพี่ลูกลูกอะไร
ต้นงิ้วต้นงิ้วครับอันนี้ต้นมะเดื่อนะครับ
อ๋อต้องมะเดื่อ
นิ้วน้ำนิ้วนะคะ
มะเดื่อกินได้ไหม
ได้ครับเอาไปแกงใส่ปลาไหลยังยอดเลยครับ
อ๋อ
มะเดื่อนี้เขาเรียกมะเดื่อชุมพร
เหรอเนี่ยเหรอ
จิ้มปลาร้าจิ้มพริก
ครับ จิ้มปลาร้าจิ้มน้ำพริกป่าอร่อยครับ
กินปลาร้ากินมะเดื่อชุมพร
มะเดื่อชุมพร ครับ
มะเดื่อชุมพร
บางทีผมก็เอาไปเหมือนกันเอาไปไปจิ้มน้ำพริกป่ากิน
ถ้าผมมาคนเดียวผมไม่รู้ว่ากินได้นะ <laughs> ไม่กล้ากิน
ได้ครับได้
กลัวมันคันคอ
ไม่ไม่ครับมันจะมันก็จะเหมือนก็ เออเวลาเรากินดิบๆมันก็จะเหมือนกับกล้วย
คนใต้
ภาคใต้
อะไรอย่างนั้น
เขาชอบ
เขายังรู้จักเลย
เหรอ
คนใต้เขามาเขายังสอยไปกินเลย
อ๋อแสดงว่าภาคใต้เขาเขากินกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ใครเลี้ยงเสือไว้เนี่ย เสือเปล่าเสือเปล่า
แล้ว
ใช่เสือไหม
หมาค่ะไม่ใช่เสือค่ะหมาค่ะ
เออดูข้างล่างนี้จะเห็นครับข้างบนก็ได้แต่ให้ดีก็ทางบนก็จะเห็นวิวดีหน่อย
<laughs> นึกว่าเสือ ตกใจหมดเสือเสือมาจากไหนเนี่ย
แต่ข้างล่างเนี่ยมันก็บินมานี่หมดเลยครับ
เสือมาจากบ้านมันอยู่ตรงเนี้ยโฮมสเตย์บ้านมีโฮมสเต
เดินมาดูแถว
<laughs>
ย์
นี้ได้
อ๋อนี่ไงเสือ
ด้วยนะคะ
อ๋อ
เห็นเสือไหมเสือ
เขาวิ่งผ่านนี่หมดเลย
<laughs> เสือ
เวลามันออกมันจะมีเหยี่ยวหลายตัวเขาดักจับตัวเขากิน
ใช่นะ
เหรอเอามีเหยี่ยวด้วยเหรอ
ก็ไอเหี่ยว เหี่ยวนกเขาอะไรนะครับ
มีเหยี่ยวมาจับกินด้วยเหรออุ้ยทำไมอันตรายจัง
มีมีมี มันมันเป็นธรรมชาติที่เขาล่ากันกินเอง
เหี่ยวเนาะ
ตายแล้ว
เนาะเขาก็จะจับ
กินเหี่ยวเขา
อ๋อเวลามันออกมาจากภูเขาเหยี่ยวจะมาแอบจับกิน
ไปกินทีละตัว ใช่ ใช่ใช่ อ่า มันก็จะดักอยู่ตามต้นไม้
ตัวไหนรอดก็รอดตัวไหนไม่รอดก็แล้วไป
แต่มันแต่ว่าเหยี่ยวนี่มันจะเลือกตัวที่อ่อนแอกว่าตัวไหนที่อ่อนแอกว่าตัวนั้นโดนฉกไป
อ๋อ อ๋อ ตัวนั้นโดนก่อน
ครับตัวนั้นโดน
เหมือนเวลาไปล่าคือล่าตัวที่อ่อนแอ
ครับ ครับเขาจะกินเฉพาะเครื่องใน
อืม
เขาจะเจาะกินเหยี่ยวเนี่ยจะกินจะเจาะกินเฉพาะเครื่องใน
เอ้า กินเฉพาะเครื่องใน
อ่าเสร็จแล้วก็ทิ้งโบ๊ะแล้วก็ไปเอาตัวใหม่อ่าไปเอาตัวใหม่
ส่วนที่เหลือเราก็ไปกินต่อ ส่วนที่เหลือก็ไปเก็บมากินได้ไหม
<laughs>
<laughs> มันเอาเอาเครื่องในออกให้เราเรียบร้อยแล้วเรากินต่อ
เขาก็นู่นแหละครับยอดไม้อย่างนู้นแหละเวลาเขาจับกินนะครับยอดไม้อย่างนู้นแหละ
<laughs> แล้ว
ไม่รู้ร่วงตรงไหน
อ๋อ
มันก็ไอเหี่ยวมันล่ากินเองเนาะ
ไม่รู้มันร่วงตรงไหนใช่ไหม
อย่างสัตว์ป่านี่เขาก็ล่ากันกินเองเพื่อความอยู่รอดนะครับ
แล้วเหยี่ยวเหยี่ยวมันเยอะไหม
เออ
ก็เป็นประมาณห้าหกตัว
ไม่เยอะหรอกค่ะ
ห้าหกตัวเอง
อ่ามันไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้โห
เยอะหรอก
สงสัยมันไม่ไปไหนแล้วมันรู้ว่าที่
แหล่งอาหารก็สบาย
อ่าใช่
ทำมาหากินมันใช่ไหม
มันมันดักตั้งแต่หน้าถ้ำเลย
มันดักมันดักหน้าถ้ำเลย
หน้าถ้ำเลย
ตายแล้ว ตัวไหนจะซวย
มันเขาเขาเป็นธรรมชาติเนาะเขาล่ากันกินเองเพื่อความอยู่รอดนะครับ
ธรรมดา
ตัวไหนจะซวยเนาะทีนี้
เออ ก็อย่างก็ไอ้พวกไอ้พวกสิงโตพวกอะไรที่มา
ตัวไหนหลบเก่งก็
เออ
รอดไป
ล่ากินก็เหมือนกันครับ
หลบไม่เก่งก็โดน
ไม่ไม่แตกต่างกัน
ก็ก็ดูที่ดวงด้วยเนาะ
ครับ มันมันล่ากันกินเพื่อความอยู่รอด
ดวง รู้จักเอาตัวรอดอะไรประมาณนี้เนาะ
อย่างเราเราก็ไป
อืม
เหมือนคนนั่นแหละ
หาผักหาปลากินเนาะ
นี่มีมีของขายด้วยนะมีของขาย ไม้เท่าไหร่ไม่รู้
สิบบาทค่ะ
ข้าวจีค่ะเขาเรียกข้าวจี
เอาไม้สิบบาท ไม้ไม้สิบบาทใช่ไหม
จ้า
แล้วแล้วข้าวด้วยรวมด้วยข้าวด้วยเท่าไหร่เฉพาะไม้สิบบาท
เอาข้าวอีกสิบบาทก็ได้
แม่ค้างง
ทั้งไม้ทั้งข้าว
แม่ค้างงขนาดไม้ยังสิบบาทเลย ถ้าข้าวด้วยจะกี่บาท
อ่าสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ทั้งหมดบอกว่าทั้งหมดสิบบาทงั้น
<laughs> เนี่ยขนาดแค่ไม้สิบบาทอะแล้วข้าวด้วยจะกี่บาทอะ
ใช่
งงมากเลยไม่กล้าซื้อเลยอะ แม่ค้าบอกไม้ละสิบบาทอืม
ขางงเลยไม่รู้จะบอกราคายังไงเลย
แม่ค้าบอกไม้ละสิบบาท ขนาดไม้ยังสิบบาทเลย ถ้าข้าวด้วยจะยี่สิบบาทหรือสามสิบ <laughs> เออ เออ เดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ใช่ไหมวันนี้ค่ำ
มีครับมีครับเดี๋ยวก็จะมารวมกัน
มีค่ะนะเขาก็มาเรื่อยๆอยู่นะ
ๆว้า
ตรงนี้ครับ
ว
จะมารวมกันตรงนี้ครับ
ที่ผมไม่ซื้อเพราะอะไรรู้ไหมผมจะไปกินข้าวอยู่ผมกินข้าวไม่ได้
อ่า
<laughs> เขาจะพาไปกินข้าวอยู่
กินได้
นี่นี่มารอเขาจีเขาจี ไม้ละสิบบาท ถ้ารวมข้าวด้วยสามสิบบาท เพราะเขาบอกไม้ละสิบบาท
เราแม่ค้าก็ขายไม่ได้กัน
เฉพาะไม้สิบบาทเหรอ
เฉพาะไม้สิบบาท
อ๋อ
ข้าวด้วยสามสิบรวมเป็นสามสิบบาท
อ่ะอ่ะงั้นเรากินแต่ไม้อย่างเดียว
<laughs>
เรากินแต่ไม้อย่างเดียว
เออ
เอาแต่ข้าวจี่ไม่เอาไม้ก็ได้นะ
แซวเล่นไม้หนึ่งสิบบาท ก็เลยแซวแม่ค้าบอกว่าขนาดไม้ยังสิบบาทเลย ถ้าข้าวด้วยจะกี่บาท
ถ่ายรูปได้นะคะ
ขึ้นไปถ่ายรูปบนนั้นนะ
เออ
ถ่ายรูปได้นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
ตรงไหนคะ
นี่ไงหอคอยนี่ไง
บนหอนะคะมีหอดูข้างคาว
เนี่ย หมู่บ้านก็ทำไว้ให้ให้ให้อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
โอ้ยข้าวหม่อมอุบลรัตน์ขึ้นไปแล้วนะน่ะ
เออ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเวลา เวลาเหยี่ยวไม่ใช่เวลาเหยี่ยว เวลาค้างคาวออกมาจะมีเหยี่ยวมาดักกิน เหยี่ยวมันจะมาดักดักตรงทางทางทางหน้าถ้ำ ถ้าถ้าตัวไหนอ่อนแอมันจะจิกเอามากิน
หนูจะออกเหรอ
เอาไปกินบนต้นไม้
ตอนตอนตอน
มีเหยี่ยวด้วย มีเหยี่ยวกินค้างคาวด้วย
กินย่อยเลยวะ
ก็เลยบอกว่าอันตรายเหมือนกันเนาะว่า
กินไปได้
อาถ่ายเดียวอาถ่ายเดียวคุณเล่าเร็ว
<laughs> ถ่ายเดียว ถ่ายเป็นวิดีโอจะได้ชัด ถ่ายวิดีโอ
รอมันเยอะๆกันรอมันเยอะ
ว้าว โว้
หัว มันตัว เป็นนกเลย ตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ตัวเขาเล็กไง ตัวเขาเล็ก ถ้าขยายก็จะได้อยู่ เออมันก็จะแตก